ท่านสาธุชนผู้มีบุญทั้งหลาย ว่ากันว่า เราไม่ฉลาด เราไม่สามารถ เราไม่มีการเรียนรู้ เพราะฉะนั้นเราจึงเอาเรื่องเข้ามาคิดมานึกเสมอ บางคนทุกข์ในเรื่องไม่เป็นเรื่อง จึงเป็นที่มาของชามความรู้ในวันนี้ รู้จักรักษาใจ อย่าเอาเรื่องของเขามาเผาจิต จุดไม้ขีดใส่ไฟในใจหนา หากไม่ชอบเป็นทุกข์อย่าเอามา เพราะจะฆ่าความสุขก่อทุกข์ใจ เรื่องของเขา พูดแล้วก็แล้วไปอย่าเอามาคิด อย่าเอามานึกอย่ามาปรุงอย่ามาแต่ง มาจุดไฟในใจเรา เราจะได้ไม่ทุกข์ ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ตัวของเราต่างหาก อย่าจุดไฟให้ตัวเอง ทำใจให้ใสเบิกบานแช่มชื่นให้เย็นเป็นสุขขอความสุขบังเกิดขึ้นแก่ทุกท่านทุกคนนะ